สิบสาม ข้อควรรู้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง การฝากร้านใน Facebook ไอ จี ถือเป็นสแปม ปรับ สองแสน บาท สอง การกดไลค์ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยกเว้นการกดไลค์ที่เป็นเรื่องดูหมิ่นสถาบัน เสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือมีความผิดร่วม สาม การส่งอีเมลขายของถือเป็นสแปม ปรับ สองแสน บาท สี่ การส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณา โดยไม่ได้รับความยินยอม ให้ผู้รับสามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นสแปม ปรับ สองแสน บาท ห้า การกดแชร์ ถือเป็นการเผยแพร่ หากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่สาม หก หากพบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นคนกระทำเอง สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ หากแจ้งและลบข้อมูลออก เจ้าของก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมาย เช่น ความเห็นในเว็บไซต์ต่างๆ รวมไปถึง Facebook ที่ให้แสดงความคิดเห็น หากพบว่าการแสดงความเห็นผิดกฎหมาย เมื่อแจ้งไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว สามารถลบได้ทันที เจ้าของระบบเว็บไซต์จะไม่มีความผิด เจ็ด สำหรับแอดมินเพจที่เปิดให้มีการแสดงความเห็น เมื่อพบข้อความที่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ เมื่อลบออกจากพื้นที่ที่ตนดูแลแล้ว จะถือเป็นผู้พ้นผิด แปด ไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้ เก้า การโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชน ต้องปิดบังใบหน้า ยกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชู ชื่นชมอย่างให้เกียรติ สิบ การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือดูหมิ่น เกลียดชัง ญาติสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย สิบเอ็ด การโพสต์ด่าว่าผู้อื่น มีกฎหมายอาญาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีข้อมูลจริงหรือถูกตัดต่อ ผู้ถูกกล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้เสมอ และมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท สิบสอง ไม่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ สิบสาม ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่น สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันเสาร์ ไม่ถือเป็นเรื่องที่ผิด ถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์ หารายได้ จากข้อมูลที่กล่าวไปแล้วนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์ที่มีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ ดังนั้นจึงควรรู้กฎกติกาการใช้งานไว้ก่อน จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายได้ มาร่วม